เมาฉ่ำยำบันเทิง
ถึงงานจะปังจะพุ่งแค่ไหนก็ต้องเจอดราม่ามาดักทางแล้วค่ะ หลังสาวหลิงหลิงคองโดนทัวร์ลงเพราะโพสต์รูปนั่งชิคๆถ่ายคู่กับกาแฟแบรนด์ดังที่โดนโยงว่าสนับสนุนอิสราเอล
ปีนี้นักแสดงสาวดาวรุ่งก็ต้องยกให้กับหลิงหลิงคองแล้วค่ะ สาวหน้าสวยลูกครึ่งไทยฮ่องกง หลังโด่งดังจากบทพี่หมอหรือหมอฟ้าลดาในเรื่องใจซ่อนรัก เคมีเคใจอะไรมันฟินไปหมด กระแสปังทะลุจอ ก็เลยเดินสายมีงานมีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศ สร้างปรากฏการณ์ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นช่องแตก มีแฟนๆไปต้อนรับล้นตึกมาลีนนท์แต่แต่แต่งานปังขนาดนี้ก็ต้องมีดราม่าเข้ามาหาบ้างแล้ว เพราะเมื่อเร็วๆนี้สาวหลิงหลิงได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับเครื่องดื่มจากสตาร์บัคใน ไอ จี ซึ่งหลังจากเห็นรูปแล้วก็มีแฟนๆทั้งไทยและอินเตอร์แห่เข้ามาคอมเมนต์เตือนสาวหลิงหลิงว่าการโพสต์รูปคู่สตาร์บัคอาจถูกโยงถึงการสนับสนุนอิสราเอลได้โดยประเด็นของเรื่องก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ได้มีหลายบริษัททั่วโลกตกเป็นประเด็นและโดนบอยคอตหลังบริษัทเหล่านี้มีท่าทีสนับสนุนกองทัพอิสราเอลโดยเฉพาะสตาร์บัคที่กลายเป็นเป้าหมายหลักซึ่งสตาร์บัคเริ่มถูกเพ่งเล็งเมื่อทางกลุ่มตัวแทนสหภาพแรงงานของบริษัทได้ออกมาโพสต์สนับสนุนปาเลสไตน์และโดนบริษัทสั่งให้ลบโพสต์เท่านั้นไม่พอยังฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการใช้ตราบริษัทด้วยความเป็นห่วงแฟนๆจึงเข้ามาเตือนเพราะการโพสต์รูปคู่แบรนด์อาจโดนทัวร์ลงได้ซึ่งเคยมีคนดังต่างประเทศโดนดราม่ามาแล้วหลังจากมีคนมาเตือนสาวหลิงหลิงก็ได้ออกมา take action ทำการลบโพสต์เจ้าปัญหาแล้วลงใหม่โดยการแปะรูปน้องหมาทับแก้วกาแฟลงไปไม่ให้เห็นโลโก้แบรนด์ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เพียบทั้งแก้ปัญหาได้โคตรน่ารักเธอทำให้ฉันเห็นมุมมองใหม่หรือจะเป็นการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเพราะทั้งตลกทั้งช็อตเก่งแต่ดราม่าไม่จบง่ายๆเดือดทั้งใน ไอ จี และ X เพราะหลายคนมองว่าไม่ตลกด้วยการทำแบบนี้คล้ายกับการล้อเลียนการมีภาพลักษณ์ว่าเป็นบุคคลสาธารณะก็ควรให้เกียรติประเด็น sensitive ละครกำลังโด่งดังมีแฟนอินเตอร์ก็ยิ่งควรรับรู้ปัญหาประเด็นโลกบ้างสำหรับความเห็นของแฟนอินเตอร์นั้นก็มีทั้งตัดพ้อทั้งเรียกร้องเพียบไม่ว่าจะเป็นฉันรู้ว่าศิลปินบางคนเลือกที่จะไม่แบนแต่นี่มันไม่เคารพกันเลยครอบครัวของฉันอยู่ในปาเลสไตน์กำลังจะตายแต่คุณกลับทำให้มันเป็นเรื่องตลกหลิงหลิงฉันชอบคุณมากแต่ฉันคิดว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าลบโพสต์การปิดโลโก้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงมันแค่ทำให้ดูแปลกในฐานะแฟนอินเตอร์ฉันประหลาดใจกับโพสต์นี้ฉันไม่แน่ใจว่าสตาร์บัคไทยสนับสนุนประเทศนั้นหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นในฐานะศิลปินที่กำลังเติบโตโดยเฉพาะละครที่กำลังเป็นที่นิยมในนานาชาติควรเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาระดับโลกที่ส่งผลกระทบต่อแฟนๆการเป็นศิลปินระดับโลกต้องมีความเข้าอกเข้าใจต่อแฟนๆหวังว่าคุณจะลบโพสต์และอาจจะหาข้อมูลดูว่าทำไมคนถึงบอยคอตขอบคุณมากจริงๆ
เป็นอีกหนึ่งประเด็นอ่อนไหวจริงๆค่ะ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าทางหลิงหลิงหรือทางค่ายจะออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวหรือไม่ ก็ต้องจับตากันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ